สวัสดีครับสัปเหร่อเอกครับ
ครับ FC ครับ
เอา เป็นจังไดตัวเลข งวดที่ผ่านมาหลุดอาลาดเนาะ
ครับ
งวดนี้แก้ตัวใหม่เด้อ
ครับผม
เอาให้มันแม่นๆเด้องวดนี้เด้อ
เมื่อก่อนผมให้
ฮะ
ให้
ให้เฮ็ดหยัง
ให้บ่คือ
โอ้เลขบ่ถือให้เลย เชียร์อยู่แต่ว่าสภาพอาการตอนนี้ยังขนาดยิ้มยังสภาพคือไห้อยู่เดี๋ยวนี้
เล่าเป็นคนใน เขาเอิ้นว่าอะไร
อิน
ไวต่อความรู้สึก บอกเลข FC ไปแล้วบัดนี้กะย่าน FC แบบ
เสียเงิน
เสียเงิน
เสียตึงเสียเงินเสียทอง
อ่า
FC บ่ถือก็เลยมีความรู้สึกอ่อนไหวอ่อนโยน
แม่น
เนาะเอาก็บ่เป็นหยัง
ผมจะเต็มที่
งวดสิมาเอาให้มันถือคักๆเด้อมื้อนี้ไปไสมามื้อนี้
ครับ นี่ผมให้ไปใส่ผมไปปนเคียง
บ่ คือว่าเข้าโรงพยาบาลเป็นหยัง
เป็นความหื่นครับ
เป็นหอบหืด
ด้วนเป็นด้วนครับเป็นด้วน
เป็นด้วนพร้อม
ครับ
เอ๊ะเป็นด้วนแนวใดเนาะ
คือผมเอาพระไปกินเอามาเอาพระมาบ้านก็ไปกินมันเลยเป็นได้
เป็นเลย
เป็นเลย
เอาโอ้นี่เขาเจ้าเอิ้นเป็นด้วน
ครับ
เขาเอิ้นว่าเป็นเฉียบพลันเขาเจ้าเอิ้นเป็นด้วนคือกันล่ะ
ไม่ได้เรียกไปหาหมอไปนอนโรงพยาบาลด่วน
เดือนสั้น หลายมื้อมานี่ได้นั่นบ่ล่ะ หลายมื้อมานี่ได้ ไปเผาศพเผาเสิร์ฟได้เลขได้เบอร์บ่ล่ะได้ไปเผาวะมีศพไปเผาวะ
บ่
หลายมื้อมานี่
ครับมีแต่รถนะครับมีสองมีแต่พระ มีตักกันนะ มีแต่สองศพนั่นไปเผา
โอ้ไปเผาพระ
ครับ
พระตายบ่
นี่ครับ
โอ้นี่นะงวดนี้นี่ให้ว่าพระตายได้เลขมาบ่
นี่ครับได้เลขตัวนี้ครับนี่หนังสือครับ
โอ้ โอ้เขียนไว้แล้ววันต่อไป
ครับ
เขียนไว้แล้ว
นี่ครับ
โอ้เดี๋ยวจังหน่อยสิขอเบิ่งเลขเนาะ
ครับ
ฝันว่าจังไหนความฝันน่ะฝันว่าจังไหน
พระตัปตุนะมาบอก เจ้าสอง
มาบอกเทียละสอง
นี่ครับ
หมายความว่าไหนเนาะมาบอกเทียละสอง
บอกเพื่อตัว
โอ้บอกคนละโตโอ้ยเนาะ
พระบอกว่านี่ตัวนั้นรถบ้านครับเปิ้น
มาบอกวางไหนก่อน
091
บ่เอาแล้วตู้นะเป็นไผตู้นะ
ครับ ตัวนะตามุหุง
ฮะ
ปุ้มตามุหุงบุเตียด
อันไหนก่อนบอกไม่รู้
ปุ้มตามุหุง
ตาบ่ฮุง
เม่นตามุหุง
ตาบ่ฮุง
ครับ
ตาบ่ฮุงนี่หมายความว่าจังไหน
น้ำพระคุณน้ำพระคุณเพิ่น
โอ้นามสกุลตาไม่หุง
เม่นครับ
โอ้ตัวนาตาบ่ฮุง
ครับมาบอก
ตาบ่เห็นหุง
065
โอ้ตัวนานี่มาบอก 065พระที่เพิ่นมรณภาพไปนี่เพิ่น
แม่นครับ
มาบอกว่าไหนก่อน
091
โอ้พระนี่เพิ่นมรณภาพพร้อมตุนะตายพอดี
ครับ
บ่
ครับ
เผาพร้อมกันเมื่อเดียวกันบ่
ครับ เขาที่เดียวเลย
โอ้เผาเที่ยเดียวเลยเผาเมื่อเดียวเลย
ครับ ครับ
บัดนี้เมื่อใดฮะนี่หลังจากที่ไปเผาแล้วบอกเขากลับมามาฝันว่าเพิ่นมาบอกเลข
ครับ
มาพร้อมกันทั้งพระทั้งโยมเลยบ่
ครับ
ปัดโธ่ คือแน่นอนแต่ว่างวดนี้นี่ย่านบ่พลาดอยู่เด้อสามตัวตรงอยู่เด้อนี่เด้อ
คือเป็นคนสัมผัสได้ดีปานนี้เนาะสัมผัสกับวิญญาณกับสิ่งลี้ลับเนี่ย
บ่คนเราเป็นคนลักษณะนี้นี่
อืม
มักสิสัมผัสเรื่องนี้ดิบ่ได้ย่านดิแต่กี้ไปนำนี่
อืม
ใส่ให้ไปนอน เฝ้าของอยู่กลางผีป่าช้าผู้เดียวก็เฝ้า
เฝ้าคือก็เฝ้าขับเฝ้าเฉยนะ
นอนเฝ้าเฉยเนี่ย
โอ้
แม่นบ่
แม่นครับ
นอนเฝ้าของอยู่กลางผีป่าช้าเฝ้าผู้เดียวเฉย
อืม
ตื่นเช้ามาเฝ้าของอย่างดีบ่มีหาย บ่แม่นธรรมดาเดิ
อืม
ก็เลย ได้เลขความอีกต่างหากตื่นเช้ามาได้งวดนั้นบ่บอกถูกจ้อยบ่
ครับ
ถูกด้วยครับ
เนาะ อยู่บ้านไอ้นั่นนี่อยู่บ้านไอ้ อิหยังนี่เลยดงปอไปนี่แหม สงเปื่อยอยู่บ้านสงเปื่อย
ซุปเปซุปเปครับ
ให้เฝ้าของให้แน่ว่าซั่นดอกว่า
ที่เลขออกเลขออกอยู่รถ10 ล้อนะบ่
ถูกอีหลีบ่นี่เอ้าอันนี้ก็ให้พินิจพิจารณาเบิ่งนะครับเลขมันก็มีถูกมีผิดมีงวดหลุดงวดถูกแน่แต่ว่าสำหรับงวดบางนึงนี่ ผิดแล้วล่ะ ถูกแล้วล่ะงวดนี้สิเป็นจังไดก็ ลองเบิ่งนะครับตัวใดก่อน พระให้ตัวใดก่อน
091
พระให้091มาบอกในลักษณะใดมาฮ้องบอกบ่เฮ้อไอ้จังได
มาจากนี่
ฮะ
มาปลุก
มาจาด
เอาครับ
โอ้มาตาดมาจาด
มาจัดเอาว่าเดี๋ยวมาเราตัวเด็กมันพึ่ง
โอ
อัป้เดต0อัปเดต9อัปเดต1
โอ้พระน่ะ
ครับวันนี้ตัวนั้นมาบอกว่า065
ตัวนามาจากไหนมาพร้อมกันครับ พระ
มาเฮ็ดคนครับ
มาเทละคนโอ้มาเทละคนอยู่บอกว่าจังไหนตัวนาตาบ่ฮุงนี่
นะว่า065
บอก065
แม่นครับ
เลขออกเลยเด้อว่าซั่นบอก
ครับ มาซ้ำอีกแค่นึง
งวดนี้แฮงจังได้3ตัวเลยบ่มี2ตัวเลยงวดนี้
อืม
เอาถือเนี่ยเขียนไว้ให้แล้วล่ะอ่ะเขียนไว้ให้ละถือ นะ
แต่ก็เชื่อตั้งแต่อันนี้แล้วดิ
ฮะ
ว่า เผามือเดียวกันมาบอกพร้อมกันคือเลี้ยงคิ้วกันบอกเลยบ่
ครับ
โอ้ เลี้ยงคิ้วกันเข้าหาปาน อันนี้วะนี่
คนเนี้ย
ปานดาราดังวะนี่
ก็โดยส่วนมากคันแกเคยเว้าสู่ฟังเนาะตะกี้ว่า คันไปเผาคนตายน่ะลางคนนี่ยามคืนกลับมาเลยเคาะประตูก๊อกๆเลยว่าซั่น
อืม
วางซั่นนี่ ลางคนนี่ตามมาเลยดิยามมื้อแลงนี่นอนกำลังสิจะเปรียบนี่เคาะประตูก๊อกๆเลย
อืม
แกเว้าจนขนคิงลุกเนาะ บ่แม่นธรรมดาดิ
ครับ
เออ เอา แยกมาทั้งพี่น้ำแน่
อืมโอเค
นี่เห็นบ่เลขสัปเหร่อเอกเด้อพ่อพี่น้องงวดวันที่16มิถุนายน2565โอ้ก็บ่เขียนว่าเป็นเลขพระเนี่ยเนาะหม่องนี้เนาะ อันนี้
มาสิเขียนให้
เลขพระ คันที่ว่า ไอ้เลขพระมรณะหรือจังไดเป็นเลขเอ้าเป็นเลขผู้เดียวกันนั่นละโลดเอ้า หมายถึงว่าเป็นเลขผู้เดียวกันมาบอกนะเพราะว่าเขาฝันผู้เดียวกันนะ
อ๋ออ่ะ
เนาะ เอาจังซี่โลดให้ว่าเลขวันนี้นะครับคนตายมื้อเดียวกัน2คนไปเผามื้อเดียว2คน
ครับ
แต่ว่าผู้หนึงนี่เป็นพระนะครับพระมรณภาพแต่ว่าผู้หนึง เป็น
เป็นโยมเป็นคนธรรมดา
โยมเป็นคนธรรมดาแต่ว่าพระเผากองฟ้อน
อ่า ครับ
ฮู้จักตัวเนาะกองฟ้อน
แมน
คือเอาฟืนนี่มากองกันจุ่มกุ้มไว้นี่เผาพระ
อ่าแล้วศพข้าง
แม่นแต่ว่าโยมเผาเมม
อืม
นะเผาเมม
อืม
นะบัดนี้หลังจากกลับมาฝันเลยบ่
แม่นครับ
หลังจากกลับมาจากไอ้เผามื้อนั้นน่ะ
ครับ
ยามคืนมาฝันเลย
ครับ
โอ้มีความมั่นใจหลายปานใดงวดนี้
100% คือเก่านะครับ
100%
ครับ 100% ไปเลย
งวดนี้แฮงเป็นตาเชื่อถือเพราะว่าเป็นหยังว่าที่บ่
อืม ครับ
ผีพระนะเนาะ
อืม
เจ้าสิเอิ้นว่าจังไดว่าผีพระก็ได้กับผีพระคือเก่าหรอวะเนาะ หลังจากหันมาฝันจะขึ้นแล้วนี่
สี่ขึ้นครับ
สี่ขึ้นหลังจากสี่ขึ้นมานี่มีฝันยังอีกบ่
บ่ครับบ่มี
บ่ฝันเลย
ครับ
หลังจากฝันได้เลขแล้วมีดจริงๆห่วยคือแน่นอนแต่ว่า
ครับ
แสดงว่าอยู่แล้วล่ะ
คักอีหลี อยู่แล้วได้การแล้วล่ะเลขเนาะแต่ว่าถือว่าเอ้าเลข091คันว่าจับดีๆเข้ากับเลขน้องภูมิตัวนี้
โอ้01น่ะแยกเลน01 09เนี่ย06น่ะ
นี่เห็นบ่นี่ มาเข้าเลขน้องภูมินี่
อืม ห่วยบ่แม่นเลขน้องภูมิสิออกบ่เนาะบัดนี้
มาเข้าพอดีนี่บ่แม่นแต่65ตัวนี้
อืม
009กับ06มันตัวเดียวกันเนาะเห็นบ่ 09
ครับ ครับ
เห็นบ่ผู้นึงบอก09ผู้นึงบอก 06ว่ามันแต่งไว้เป็นตัวงามเห็นบ่
อืม อืม
แต่ว่าเลขหนึ่งมามีโอกาสมาบ่งวดนี้เลขหนึ่งกับเลข0เนาะ
ครับเป็นไปได้อยู่
เอาก็ลองเบิ่งนะครับคันออกตัวนี้อีหลีก็สัปเหร่อเอกก็สิได้โทรศัพท์ใช้อยู่ดอก ตอนนี้ใช้3310ตอนนี้
แม่นครับ
อืม
ตอนนี้ใช้3310เขาเจ้าบริจาคมาให้ เพิ่นก็จังซี่ล่ะก็เวลาไป เผาคนเสียคนหยังเสียเพิ่นก็ให้เทื่อละ100 200นะเพราะแกได้ใช้
เอาน้ำตาห้อมสิไหลสับเปลือยน้ำตาห้อมสิไหลโอ้ยอย่าเพิ่งหัดอย่าเพิ่งให้เถอะ
เขาเจ้าก็ให้เทื่อละ100 200พอได้ใช้แต่ว่าบัดนี้แกบ่ได้ใช้เด้
เออ
แกบ่ได้ใช้เด้ เงินส่วนนี้น่ะแกเอาไปให้ยายเด้
โอ
เอาไป้ให้ยาย
ซื้อหัวอาหารไก่
ยายก็จักสิเอาไปซื้อหยังล่ะยายก็เอาไปให้ยายยายก็เอาไปซื้อแนวอยู่ได้กินมาไว้ให้แกกินนั่นล่ะ
อืม คือเป็นคนผู้ฮู้จักความแต่
ไว้กินในครอบครัวนั่นล่ะเอ้าแกบ่แม่นธรรมดาเดี๋ยวเวลาไปมานี่เห็นบ่ แกได้ ลังเทื่อเนี่ยแกไป นิมนต์พระไปถวายพระพระก็ให้กระทิงแดงให้อีหยังมาเอามาฝากลูกพี่เลยดิ
อืม
เอามาฝากรถเอามาฝาก คนรู้จักนั่นล่ะไกลไปไกลมาเพิ่นเก่ามาให้ลังเทื่อก็เป็นน้ำโคกลังเทื่อนั่นให้ว่าได้กินน้ำแกตลอดบ่ว่าสิอยู่ในกินจังซี่
ครับ ครับ ครับ
คันแกไปงานมาจังซี่เห็นบ่ แม่คงแม่ครัวแบ่งให้เห็นบ่
อืม
แกก็เอามาฝากผู้นั้นผู้นี้ตั้งแต่ผู้ละตั้งแต่ต้นทางพุ่นจนสุดปลายทางปั๊บ
ครับ
ใหญ่มากนำทาง เอาก็ถือว่าเป็นคนที่ ดีนะครับเป็นคนที่
ครับ
มีน้ำใจต่อสังคมผู้หนึ่งเนาะ
ครับครับ
เอาจังไรกะคลิปนี้ก็อย่าลืมสำหรับตัวเลขของสัปเหร่อเอกในงวดวันที่16มิถุนายน2565สิมีความเป็นไปได้หรือมีความเป็นไปบ่ได้นี่คือวันที่16นี่ฮู้จักกัน
ครับ
ฮู้กัน ว่าสิออกบ่ออก แต่ว่าชอบกระจัดขัดกระพานครับในส่วนฝันของ สัปเหร่อเอกเพิ่นกะฝันจังไดเพิ่นกะเว้าจังซั่นนะครับแต่ว่า ตัวแอดเองก็เอามานำเสนอ เพิ่นก็อยากบอกเลยนี่ว่าแต่ฝันได้เลขอยากมาบอกเลยนี่
ครับ
นะ
มานั่งถ่ารถดิ
มาแต่เมื่อใดนี่นี่มาแต่เมื่อใดนี่ เมื่อวานนี่บ่
ก็มื้อวานนำแต่มื้อเช้า
มาสองมือแล้ว
มาสองมื้อแล้วมาถาบอกอยู่นี่
มาถ่าบอก
แม่น
อืม
โอ้แน่นอนนี่ดีเด้คันได้เลขฟังมาบอกอยากให้ FC ได้โชคได้ชัยเป็นหยังเคยถามอยู่นี่เป็นหยังคืออยากบอกเลขเนี่ยอยากให้ FC ได้
อืม
สมมติว่าเลขถือจริงเงินทองของขาวว่าเป็นเรื่องจำเป็นดอก ก็ถือว่าบอกเลขถือก็เป็นการแบ่งบุญสินะแกว่า
อืม ครับครับ
เอาสั้นละเนาะสับเลยเองเนาะเอาจังไหนกะสำหรับ พินิจพิจารณาเบิ่งสำหรับตัวเลขนะครับชอบก็จัดขัดกับผ่านบ่ถือก็อย่าว่ากันครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีจังไหนก็นำเสนอกันจังสั้นเอาขอบคุณสับเลยเองหลายๆครับสำหรับ
ขอบคุณคร
คลิปนี้คัรับผมขอบคุณหลายๆครับ
บ